เอเปกพร้อม ไทยพร้อมนะครับ
อืม
ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วสำหรับการประชุมเอ่อเอเปกสองพันยี่สิบสอง
จริงๆ ถ้าเอาการประชุมที่เกี่ยวเนื่องก็วันนี้แหละ
อืม อ่าอ่า มีวันนี้ด้วย
แต่ถ้าการประชุมผู้นำก็วันที่ สิบแปดสิบเก้าครับ
สิบแปดอืม ครับผม อย่างจริงๆต้องบอกว่ามีการประชุมมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ
ทั้งปี
ของเอเปกใช่ตลอดทั้งปี
ใช่
ซึ่งไทยเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพ แต่ว่าเดี๋ยวพอ สิบแปด สิบเก้า เนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่า โอ้โห ระดับผู้นำเนี่ยเดินทางกันมาเยอะมากนะครับซึ่งหนึ่งประเด็นไฮไลท์ที่ต้องบอกว่า
อืม
เอเปกเนี่ยให้ความสำคัญนะครับ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาของสมาชิก เอเปกนั่นก็คือเรื่องของการประชุม เอเปกด้านด้านสตรีและเศรษฐกิจ
โอ้โห
นะครับอ่าถือว่าให้ความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่ามีการประชุมระดับผู้นำระดับสูงเนี่ยนะในการกำหนดนโยบายสตรีและเศรษฐกิจ ในการประชุมระดับสูงสำหรับผู้กำหนดนโยบาย ด้านนี้โดยเฉพาะ ซึ่งเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีเมื่อวันที่
อืม
เจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยมีการกล่าวถ้อยแถลงจากรัฐมนตรี
ครับ
และหัวหน้าคณะผู้แทนจาก ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจในประเด็นต่างๆ อย่างเช่น
ครับ
เรื่องของความมุ่งมั่นในการผลักดันความก้าวหน้าด้านความเสมอภาคระหว่างเพศ
อืม
การเสริมพลังสตรี และก็ระบบเศรษฐกิจที่มีความครอบคลุม ยั่งยืนสอดคล้องกับวิสัยทัศน์นะครับ
ครับ
แล้วก็การเร่งดำเนินการตามแผนของลาเซเรนานะครับเพื่อสตรี แล้วก็การเจริญเติบโตที่ครอบคลุม ผ่านการเปิดช่องทางการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและตลาด การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสตรีในภาคแรงงาน
ครับ
นะครับ รวมไปถึงการพัฒนาโอกาสในการเข้าถึงความเป็นผู้นำในทุกระดับการตัดสินใจการสนับสนุนการให้ความสำคัญ
ครับ
การเข้าถึงการศึกษาที่ครอบคลุมและมีคุณภาพ
อือฮึ
แล้วก็การฝึกฝนพัฒนาทักษะสำหรับเด็กหญิงและสตรี การผลักดันความก้าวหน้า เสริมพลังทางเศรษฐกิจของสตรีด้วย
ครับ
นี่คือเรื่องแรก
อ่า
อีกเรื่องหนึ่ง การเพิ่มพลังทางเศรษฐกิจของสตรี ผ่านระบบเศรษฐกิจชีวภาพหมุนเวียนและสีเขียว หรือว่าระบบเศรษฐกิจแบบ บี ซี จีที่เราชูประเด็นนี้กันนะครับ
ครับ
ซึ่งได้มีการบูรณาการและผสานแนวทางของระบบเศรษฐกิจทั้ง สาม แนวทางเนี่ยไว้เข้าด้วยกัน โดยการนำเทคโนโลยีเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยในการสร้างมูลค่า ลดของเสียและส่งเสริมระบบเศรษฐกิจที่มุ่งเน้นความยั่งยืนนะครับ ซึ่งตระหนักดีว่าการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ และความเป็นผู้นำของสตรีเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม และฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ
ทีนี้ฮะเราพูดถึงในภาพรวมวงกว้างไปแล้วนะครับที่เกี่ยวกับทั้ง
<coughs> ครับ
ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ
อืม
ถ้าเราจะมาดูโดยเฉพาะไทยเรา
ครับ
แล้วไทยเราจะผลักดันบทบาทของสตรีในเวทีเอเปกเนี่ยในด้านไหนบ้างนะครับ
อ่า ครับ
ซึ่งของเราก็จะมีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งมีภารกิจสำคัญในการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ และการเสริมพลังสตรีครับ เห็นควรส่งเสริมสตรีและสร้างเครือข่ายในการพัฒนาเศรษฐกิจ บี ซี จี ในทุกระดับ
ครับ
สอดคล้องกับการดำเนินการที่ผ่านมาที่ดำเนินการส่งเสริมบทบาทสตรีในทางเศรษฐกิจ
อืม
ทั้งในระดับของครัวเรือนชุมชนนะครับ ในระดับของเขตเศรษฐกิจไทยและระดับสากล
ครับ
รวมถึงความร่วมมือตามกรอบเอเปกส่งเสริมการเสริมพลังสตรีในเศรษฐกิจใน ห้า มิติได้แก่ หนึ่ง การเข้าถึง แหล่งทุน
ครับ
สอง การเข้าถึงตลาด สาม การพัฒนาศักยภาพและทักษะ สี่ การเป็นผู้นำสตรี และ ห้า คือนวัตกรรมและเทคโนโลยีครับ
อืม
สำหรับในเรื่องของระดับชุมชนนะฮะเป็นการสนับสนุนการรวมกลุ่มและเงินทุนให้กับสตรีและครอบครัวในชุมชน
ครับ
เพื่อพัฒนาทักษะส่งเสริมอาชีพนะครับแล้วก็สร้างโอกาสในการดำเนินธุรกิจให้กับกลุ่มดังกล่าวรวมทั้งมีความร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยดำเนินโครงการวินัยการออมเพื่อให้กลุ่มอาชีพสตรีและครอบครัวในชุมชนรู้จักวางแผนการใช้เงินและการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อนำมาสร้างรายได้และพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของตนเองและครอบครัวให้ดีขึ้นครับสำหรับของในระดับที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือในระดับของเขตเศรษฐกิจไทย
ครับ
และสากลครับก็มีการประสานความร่วมมือกับสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์เครือข่ายผู้ประกอบการสตรีอาเซียนประเทศไทยและเครือข่ายผู้ประกอบการสตรีซึ่งเป็นเครือข่ายที่มีความร่วมมือกันในการดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์เสริมสร้างองค์ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านเศรษฐกิจเทคโนโลยีและอื่นๆเพื่อพัฒนาขีดความสามารถทางธุรกิจครับสนับสนุนธุรกิจและกิจกรรมการค้าเพื่อยกระดับความเสมอภาคระหว่างเพศเสริมพลังและสร้างทักษะความเข้มแข็งในการเป็นผู้ประกอบการสำหรับสตรีในอาเซียนโดยอยู่บนพื้นฐานของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างผู้ประกอบการสตรีครับ
ครับผมแล้วก็นอกจากนี้ทางกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเองเขาก็มีการสนับสนุนเงินอุดหนุนให้แก่กลุ่มชุมชมรมสตรี
อืม
แล้วก็องค์กรเอกชนมูลนิธิหรือสมาคมต่างๆ รวมไปถึงศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน และก็หน่วยงานของรัฐที่มีผลงานหรือว่ามีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสตรีและครอบครัวด้วย
ครับ
ในการที่จะจัดประชุมนะครับจัดสัมมนาอบรมรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อที่จะให้มีการพัฒนาสตรีและครอบครัวให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งประโยชน์ที่ไทยจะได้รับจากการส่งเสริมบทบาทสตรีในให้มีส่วนร่วมในระบบเศรษฐกิจเนี่ยนะครับในการเป็นเจ้าภาพประชุมเอเปกด้านสตรีและก็เศรษฐกิจของไทยในปีนี้จะช่วยให้สตรีไทยเนี่ยนะครับมีเวทีนะในการหารือแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ข้อมูลนโยบายต่างๆแล้วก็สร้างกรอบการดำเนินงานเพื่อพัฒนางานด้านสตรีและเศรษฐกิจแล้วก็นำข้อมูลที่ได้จากการประชุมเนี่ยนะครับมาพัฒนาแล้วก็ประยุกต์ในการปรับปรุงนโยบายการทำงานด้านสตรีและเศรษฐกิจให้มีประสิทธิภาพมีความทันสมัยต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกแล้วก็ช่วยเสริมสร้างเครือข่ายนะครับในความร่วมมือระหว่างเขตเศรษฐกิจในการดำเนินงานด้านสตรีและเศรษฐกิจในเอเปกต่อไปครับ
อืม อือฮึ ครับ ครับผม